สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา ของ ที่บ้านสวนพี่สิรินะคะ อันนี้เป็นทุ่งนา ตอนนี้บรรยากาศยามเช้า เวลาหกโมง สามสิบนาทีเนาะหกโมงครึ่ง นี่คือพระอาทิตย์ยามเช้าซึ่ง พี่สิริก็มาดูท้องนาเนาะ ดูท้องนา ท้องนาตอนนี้ก็คือไม่ได้เป็นนานั้นเพื่อน เป็น เป็นทุ่งนาไร่ถั่ว เป็นทุ่งนาไร่ถั่วนะคะ เป็นไร่ถั่วเขียวนะคะ เป็นไร่ถั่วเขียวค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เป็นไร่ถั่วเขียว ซึ่งก็ เป็นไร่ถั่วเขียวที่ตอนนี้ได้ออกเมล็ดพันธุ์แล้วนะจ๊ะ นี่ได้ออกเมล็ดพันธุ์แล้ว นะ เห็นไหมคะ นี่กำลัง นี่คือ วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาที่บ้านพี่สิรินะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆจะมีรถไถเครื่องจักรกำลังพ่น กำลังพ่นเป็นพ่นปุ๋ยเนาะเพื่อน พ่นปุ๋ยที่นี่จะมีวิถีการเกษตรก็คือ เกษตรอินทรีย์เนาะกำลังพ่นปุ๋ย ให้เอ่อถั่วนะคะให้ถั่วเป็น เป็นเอ่อปุ๋ยของการหมักด้วยน้ำสับปะรดนะคะหมักด้วยน้ำสับปะรด ค่ะ ก็ใช้พ่นใช้เป็นวิธีพ่นนะคะ พ่นลงไปเพราะว่าพื้นที่มันเยอะมากนะคะ บางพื้นที่ก็จะใช้คน นะใช้คนแล้วก็ใช้โดรนนะคะ ใช้โดรนนะคะ คนที่มีพื้นที่กว้างมากๆก็จะใช้โดรนนะคะแต่ถ้ามีเพียงแค่ประมาณสักทำประมาณสักสิบไร่นะคะสิบไร่ก็จะใช้เนี่ยใช้เครื่องจักรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องทำทางไว้นะถ้าใช้ใช้รถไถเครื่องจักรแต่ถ้าใช้โดรนไม่ต้องไม่ต้องทำทาง นะคะไม่ต้องไม่ต้องเสียพื้นที่ทาง ก็ใช้โดรนพ่นขึ้นไปข้างบนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเมล็ดถั่วเนาะ พี่สีก็จะซูมให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่คือวิถีเห็นไหมคะ วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาของที่ เอ่อบ้านทุ่งโพ จังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อนๆจังหวัดพิจิตรนะคะนี่นะคะ ก็ เป็น เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ แล้วก็ ทุ่งนาถั่วเนี่ยนะคะ คือจะทำ หลังหลังจากที่เอ่อ เสร็จนาข้าวแล้วเพื่อนๆ สวยงามมากนะเพื่อนๆเนาะนี่ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ เสร็จจากนาข้าวแล้วทุกคนก็จะมาทำไร่ถั่ว นะคะ จะมาทำไร่ถั่ว อันนี้จะเป็นไร่ถั่วเขียว แต่พื้นที่ที่ไม่ได้ทำก็จะเป็นแบบนี้ เลี้ยงวัว ไกลๆนู้นเลี้ยงวัวค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงวัวนะจ๊ะ เห็นไหมคะ พาเพื่อนมาชม ทุ่งยามเช้า มีต้นดอกจานด้วยนะเพื่อนอยู่ไกลๆ เห็นไหมคะ ต้นดอกจาน เป็นดอกจานสีสวยมาก เป็นสีส้ม เพื่อนๆ เป็นสีส้ม นะ ตรงนี้จริงๆแล้วเขามีกั้นบริเวณไว้นะคะเพื่อน แต่ว่า เอ่อ คือ พื้นที่มันเป็นยังตรงนี้เป็นที่ของของคนอื่นอยู่เขากั้นบริเวณเอาไว้ ไม่น่าน่าจะไม่ให้ ไม่ให้วัวไม่ให้ไม่ให้คนผ่าน แต่ว่า พี่สิริก็เดิน เดินเข้ามานะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เป็นถั่วที่อันนี้คือที่ออกฝัก ออกฝักออกลูกแล้ว แต่ว่า ยังไม่แก่เนาะเนี่ยเห็นไหมคะ สวยงามมาก อ่ะ เห็นไหมคะ วันนี้วันพระนะเพื่อนก็มีเสียง พระมีเสียงพระ สวด สวดมนต์ตอนเช้า เพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยวันพระก็จะไปวัดกันเพื่อน จะไปวัดตอนเช้า เดี๋ยวพี่ศรีจะพาเพื่อนไปดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ ทุ่งนาถั่ว สวยงามมากนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือไร่ถั่วที่ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะเพื่อนใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่บ้านของพี่สิจะ จะมีกลุ่ม กลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ซึ่งตอนนี้จะรวมตัวกันใช้เป็นปุ๋ยน้ำหมักสับปะรดนะคะเพื่อนปุ๋ยน้ำหมักสับปะรด นะคะ แล้วก็ ใช้ เป็นน้ำหมักปลานะคะ ก็มีวิธีการทำกัน หลากหลายนะคะ มีวิธีทำกันหลากหลายนะคะ เนี่ยเพื่อน เห็นไหมคะ งามจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ พี่สิริก็มีโอกาสที่จะมาเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือ ผลผลิตเนาะ อายุของถั่วเขียวนะคะนี่ถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวที่ เอ่อเพื่อนๆบางคนอาจจะยังยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะสำหรับเกษตรมือใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่ถั่วเขียวก็คือถั่วที่เราเอาไปทำถั่วงอกนะคะเอาไปทำถั่วงอกค่ะ เนี่ยเนี่ย หน้าตาอันนี้คือต้นต้นถั่วจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝักเนาะ นี่คือฝักถั่วนะเพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ยคือฝักถั่ว เนี่ยนะคะคือฝักถั่ว ฝักถั่วเขียวนะจ๊ะ อันนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะนี่ยังเป็นฝักอ่อนเพิ่งจะเพิ่งจะออกเนาะนี่ เนี่ยเพิ่งจะออก อันนี้ก็ดอกดอกเนาะนี่ สวยงามมากเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามจริงๆบรรยากาศดีมากๆเลย นะคะเนี่ย ชาวนาที่นี่นิยม นิยมให้ ทำ เอ่อหลังจากเสร็จนาแล้วนินิยมที่จะทำ นาไร่ถั่วไร่ถั่วเขียวเนี่ยไว้ในพื้นนาของตัวเองไว้ในที่นานะเพราะว่า หลังจากเมื่อเก็บเกี่ยวถั่วแล้วเนี่ยเราจะไถ ไถกลบซางถั่วเนี่ยเป็นปุ๋ยนะคะ ไถกลบลงไปในดินในที่นานะคะก็จะได้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยจากเอ่อวัชพืชเป็น เอ่อจากต้นถั่วนะต้นถั่วเขียวก็คือปุ๋ยปุ๋ยไนโตรเจนนั่นเองนะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนชนิดดีนะคะ ที่จะนำไปบำรุงในดินนะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะให้เป็นแร่ธาตุสารอินทรีย์สารอินทรีย์วัตถุอินทรีย์ในดินนะคะก็จะทำให้ดินมีความร่วนซุยดินก็จะไม่แห้งนะคะเพื่อนๆสังเกตดูดินนะคะนี่ค่ะ นะคะ ดินไม่แน่นนะคะเห็นไหมคะดินไม่แน่นแล้วถั่วเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากนะคะไม่ได้ต้องการน้ำมากนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะคะสำหรับคนท้องถิ่นที่ได้ใช้วัตถุจากธรรมชาตินะที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดนำกลับมารียูสใช้เพื่อ เป็นประโยชน์กับ ชาวเกษตรนะคะ ก็ พี่สิริคิดว่าถั่วเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เก็บเกี่ยวไถกบนะคะเพื่อนๆก็ หลังจากที่เก็บผลผลิตแล้วเก็บเก็บเม็ดแล้วนะเกี่ยวเม็ดแล้วก็สามารถที่จะให้วัวนะนำให้วัวกินได้นะคะจากจากถั่วจากซางของถั่วนะคะซางถั่วแล้วก็ซางจากข้าวนะก็คือฟางจากข้าวนั่นเองนะคะเนี่ย บรรยากาศสวยงามมากเนาะก็พาเพื่อนไป นั่งพักหนึ่ง นะชมบริเวณไกลๆเนาะเพื่อนอ่ะนี่ก็จะมาแชร์ตรงนี้ก็จะเป็นดอกจานเนาะเพื่อน ดอกจานสวยงามมาก เห็นไหมคะ ดอกจาน ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะช่วงนี้หน้าร้อนเข้าหน้าร้อนเพื่อนก็จะมีดอกจานร่วงอยู่กับพื้นบนท้องนานะ นี่คือต้นจาน เนี่ยต้นจานเพื่อน ต้นจาน สวยงามนะ อ่ะกล้องจะร่วงแล้วเพื่อน ท้องฟ้าสวยงามท้องท้องฟ้ายามเช้านะคะ สดใสมากเพราะว่าต้นมันสูงก็จะให้เพื่อนๆเห็นภาพด้านบน ดูดอกจาน แต่ว่ามันย้อนแสงนะเพื่อน อ่ะ ต้นถั่วงามมากเลย เห็นไหมคะ งามจริงๆ งามสวยงามมากๆนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ นี่คือ นาถั่วทั้งหมดเลยนะคะนี่คือนาถั่วทั้งหมด งามมาก อันนี้ก็กำลัง ติด ติดฝักดกเนาะเพื่อนเดี๋ยวลงไปดู อืมฝักถั่ว ฝักใหญ่เลยเนาะ ค่ะถ้าเพื่อนๆที่ได้เข้ามารับชมนะคะ ที่เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่นะคะถ้าอยากจะให้พื้นที่ของท่าน ได้ผลประโยชน์จาก การทำนาโดยที่เราไม่ต้องทำนาแค่ อย่างเดียวนะคะเพราะบางทีการทำนาอย่างเดียว อาจจะทำให้ ดินไม่ไม่สมบูรณ์เนาะดินไม่สมบูรณ์เพราะว่าการที่เราได้ได้ทำพืช หมุนเวียนเนี่ยนะพืชหมุนเวียนหรือทำพืชสวนผสมนะคะก็จะทำให้ดินเนี่ย มีความ เรียกว่ามีความสมบูรณ์ขึ้นเนื่องจากว่าเราอ่ะใช้วัสดุวัชพืชจากธรรมชาติมาบำรุงดินเหมือนกับที่นี่ที่มีไอเดียว่าทำพืชถั่วไร่ถั่วแล้วก็เอาต้นถั่วเนี่ยเอาต้นถั่วเนี่ยนะเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็ไถกลบ เพื่อเป็น สารอินทรีย์บำรุงดินให้ที่นาเรามี ดินร่วนซุยแล้วก็มีแร่ธาตุสารอาหารในดินนะคะมีแร่ธาตุสารอินทรีย์ในดิน ให้ที่นามีความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆเพื่อนๆมีความสุขมากเลย ความสุขจริงๆ แต่ว่าความสุขตรงนี้ วันนี้พี่สิริก็พาเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ก็มาเก็บภาพเอาไว้นะคะเป็นภาพ เป็นภาพเราทำคลิปไปแล้วเราก็จะได้ภาพความทรงจำที่เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ยาวนานมากสำหรับชีวิตของเรานะคะเพื่อนนะคะ เสียงบรรยากาศยามเช้าก็ได้ยินเสียงนกนะคะนะคะ สวยงามจริงๆ ที่พี่สิริเคยทำคลิป เคยทำคลิปทำปุ๋ย เอ่อปุ๋ยหมักสับปะรดนะคะแล้วก็บอกว่า เอ่อมีชาวไร่ชาวไร่ที่นี่กลุ่มเกษตรกรที่นี่ที่เป็นกลุ่มเกษตรกรของอินทรีย์นะคะ ทำพืชนาถั่วนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยจาก ปุ๋ยหมักของน้ำสับปะรดนะคะไปทำเป็น เอ่อผสมกับ ฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมฉีดพ่นซึ่งตอนนี้กำลังฉีดพ่นอยู่น่าจะหยุดละ เสียงเครื่องจักรหยุดละ อยู่ข้างหลังพี่สิริน่าจะหยุดละนั่นแหละนั่นก็คือนั่นคือปุ๋ยที่เขานำมา พ่นนะใช้เป็นการพ่นนั้นเพื่อนพ่นลงไปในในระยะเวลาที่เขา กำลังเป็นดอกเนี่ยเนี่ยที่กำลังเป็นดอกอยู่เนี่ยนะคะเนี่ยที่เป็นดอกอยู่เนี่ย เขาก็จะพ่น พ่นปุ๋ยสับปะรดนะกับฮอร์โมนปุ๋ยน้ำหมักสับปะรดเนี่ยที่กำลังเป็นดอกในระยะเวลานี้แหละเพราะว่าพ่นเพื่อให้ เอ่อดอกเนี่ย ขั้วเหนียวแล้วก็ ลำต้นก็แข็งแรงนะคะฮอร์โมนก็จะไปเร่งการผลิตการผลิตติดติดลูกนะทำให้ลูกลูกดกลูกใหญ่นะคะลูกดกลูกใหญ่แล้วก็ เอ่อ ทำให้ชาวเกษตร ก็ พืชไร่สวนที่ชาวพืชไร่สวนที่นี่ก็เก็บผลผลิตได้เยอะนะคะเพื่อนๆซึ่งการทำถั่วเนี่ย ไม่มีไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายเลยนะคะไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายเลยนะ ทุกคนที่ทำไร่ถั่วอยู่ที่ ที่บ้านที่พี่สิริเนี่ย คือที่นาของแต่ที่นาของแต่ละคนนะคะที่นาของแต่ละคนบางคนทำนาแล้วนะทำนาแล้วก็ไม่ได้ทำถั่วแต่ว่าคนที่ไม่มีพื้นที่ที่ไม่มีพื้นที่นาก็จะมาทำถั่วให้เราเขาจะมาทำมาทำไร่ถั่วแล้วก็เขาก็จะไถกลบ เอาซางถั่วเนี่ยบำรุงดินให้กับเจ้าของนาเพื่อนๆบางคนที่บางคนที่ไม่มีนานะคะไม่มีที่แปลงเป็นของตัวเองเนี่ยคือวิธีที่เกื้อกูลกันเป็นเกษตรที่เกื้อกูลกันพึ่งพาธรรมชาติเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ทำให้ ทำให้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ เอ่อน่ารักเนาะเพื่อนเนาะเป็นสิ่งที่น่ารักการการมีน้ำใจซึ่งกันและกันกับ ชาวเกษตรด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้พี่สิริก็พาเพื่อนมาแบบ เพลินเนาะเพลินเพลินตาสบายใจนะคะ ภาพบรรยากาศ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ นำบรรยากาศไร่ถั่วมาแชร์เพื่อนๆท่านเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็แชร์บรรยากาศดีๆไปให้เพื่อนๆนะคะไปให้เพื่อนๆ เอ่อทั้งแดนใกล้และก็แดนไกลถึงต่างประเทศให้ชมบรรยากาศนี่คือท้องทุ่งท้องทุ่งนาจากเอ่อ ประเทศไทย ไปสู่ ชาวโลกให้ได้รับรู้ว่าเราก็มีผลผลิตดีๆจากธรรมชาติซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อนขอให้เพื่อนๆสุขภาพกายสุขภาพใจ แข็งแรงนะคะต่อสู้ กับ อุปสรรคแล้วก็โรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้หมดไปเร็วๆเนาะเพื่อนเนาะจะได้อยู่กันแบบ สบายๆสวัสดีนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก